ก็มาเยี่ยมกันมาให้กำลังใจมาส่งเสริมสนับสนุนกัน แม้คนตายจะไม่มีโอกาสฟื้นขึ้นมา แต่เราก็ยังให้เกียรติแก่คณะเจ้าภาพ เรายังมีน้ำใจแก่คณะเจ้าภาพอยู่ นั่นแหละ ผู้ตายนอนอยู่ในหีบศพได้เห็นญาติพี่น้องมาดู มางานศพมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ท่านคงจะปลาบปลื้มยินดี ว่าท่านจากโลกนี้ไปสุขสบายแล้ว ท่านมีความสบายแล้วไม่ต้องห่วงท่าน แต่ท่านก็ยังเห็นด้วยจิตด้วยวิญญาณส่วนหนึ่งว่า เออทางคณะลูกหลานได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่ท่าน ท่านก็ปลาบปลื้มยินดี พออกพอใจในการกระทำของทางคณะเจ้าภาพ นั่นแหละชีวิตจึงเป็นเรื่องจริงญาติโยม เกิดจริง พวกเราเกิดจริงนะ พวกเราได้แก่จริง พวกเราได้เข้าโรงพยาบาลจริง ได้เจ็บจริง ได้ป่วยจริง และสุดท้ายชีวิตก็จะตายจริง ชีวิตไม่ใช่เรื่องเล่น เกิดจริง แก่จริง เจ็บจริง และก็ตายจริง เหมือนกับผู้วายชนนี้ เมื่อก่อนท่านพูดได้ไหม ได้ ท่านพูดกับลูกกับหลานได้สบาย ท่านยิ้มได้ ท่านหัวเราะได้เหมือนกับพวกเรา แต่วันนี้ท่านหมดลมหายใจ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ไม่ทำงาน หยุดการทำงาน นอนสงบแน่นิ่ง เหมือนกับท่อนไม้และท่อนฟืน เปิดหีบศพดู อีกสักครู่ ก็จะเห็นร่างของผู้หนึ่งเมื่อก่อนเคยยิ้มได้ เคยสวยงาม เป็นผู้หญิงที่สวยงามมีลูกมีหลาน เปิดหีบศพดูก็จะเห็นร่างนั้นเป็นกลิ่นของธรรมชาติ ขึ้นอืดผุพองเน่าเปื่อย และในสุดในที่สุดก็ต้องเผา ต้องชาปนกิจ เพื่ออะไร เพื่อเก็บไว้ก็ไม่เป็นประโยชน์ เก็บไว้ก็เป็นที่อุจจาตาแก่ผู้ไปผู้มาผู้พบเห็น นั่นแหละ เราจึงบอกว่ามางานศพเพื่ออะไร และมางานศพเราได้อะไร สิ่งที่ได้จากงานศพคือดูศพแล้วก็ย้อนมาใส่ชีวิตเรา ชีวิตเรานี้เกิดมา เพราะบุญทำกรรมแต่ง แยกแยะชัดเจนให้คนเป็นผู้หญิงให้คนเป็นผู้ชาย ให้คนร่ำรวยให้คนยากจน ให้คนมีสติปัญญาดีให้คนมีสติปัญญาไม่ดี แตกต่างกันเพราะบุญทำกรรมแต่ง เกิดมา และสุดท้ายชีวิตเราได้อะไรไป เหมือนกับผู้วายชนท่านได้อะไรไป มาแต่ตัวไปแต่ตัวอย่ามัวหลง ควรรีบปลงสังวรก่อนจะสาย ทรัพย์สิ่งของจำลองของนอกกาย ยามวางวายติดตัวชั่วและดี ท่านจากไปท่านเอาอะไรไป ไม่มี บ้านช่องห้องหอทรัพย์สมบัติเป็นล้านเป็นแสน วางไว้ให้กับลูกกับหลาน วางไว้บนเมืองมนุษย์นี้ท่านมาแต่ตัว ท่านไปแต่ตัว เหมาะสมสมบูรณ์แบบชีวิต ไม่ใช่เฉพาะคนตายเท่านั้นจะเป็นอย่างนี้ แม้แต่ตัวเรานั่งอยู่นี่รวมทั้งอาตมาด้วย ก็จะเป็นเช่นนี้ สักวันหนึ่งชีวิตเราไม่ต้องมีคนมาผลัก เราก็ล้มเอง วันนี้เราเดินได้สองขา วันนี้เรามีแขนสองแขน เรามีสติปัญญาเรามีดวงตามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วน พรุ่งนี้มะรืนนี้ เราอาจจะเข้าโรงพยาบาล พรุ่งนี้มะรืนนี้สิบปีข้างหน้าเราอาจจะเจ็บป่วยก็ได้ ตอนที่มีชีวิตอยู่นี้นะญาติโยมทั้งหลาย ตาดี หูดี แขนดี ขาดีปากดีเราจะทำอะไร นั่นคือประโยชน์จากงานศพที่เราจะได้รับ เคยโกรธใครบ้างไหม เคยอาฆาตใครไหม ก็รีบให้อภัย ถ้าปากเรายังพูดได้ เรายังพูดจากันเป็นภาษาคนได้ ตายังมองกันรู้ความหมายภาษาใจได้ เคยโกรธใครไหมเคยอาฆาตพยาบาทใครไหมให้อภัยเขา เคยทำดีกับพ่อกับแม่ไหม วันนี้เรามีปากพูดได้ เราพูดเถอะ เคยไหว้พ่อไหว้แม่ไหม เคยขอโทษพ่อขอโทษแม่ไหมวันนี้เรามีแขนเรามีมือพอกราบไหว้พ่อแม่ได้ อย่ารอให้แม่ต้องไปนอนอยู่ในหีบศพแล้วค่อยไปพูดว่าแม่ ลูกมาแล้วนะ ลูกขอโทษที่ลูกทำไม่ดีกับแม่ แม่ได้ยินไหม ไม่ได้ยิน นั่นเห็นไหม เพราะอะไร เพราะแม่หมดลมหายใจ สภาวะแตกต่างกันระหว่างคนเป็นกับคนตาย นั่นแหละตอนที่มีชีวิตอยู่นี้แหละจึงพูดขออภัย ไม่ว่าจะเป็นลูกก็ตาม จะเป็นเมียก็ตาม จะเป็นผัวก็ตาม ถ้าผิดข้องหมองใจกัน ก็รีบขอโทษกัน เพราะตายแล้วไม่มีโอกาสได้ขอโทษกัน ขาดีเดินเข้าไปไหนญาติโยม เข้าไปวัดสิ ขาดีเดินมาหน้าบ้านใส่บาตรพระสิ นี่เกิดวันหนึ่งขาเราหักทำไง จะเดินได้ไหม โอ้ยฉันอยากใส่บาตรพระคุณเจ้าที่เดินผ่านหน้าบ้าน ได้ไหม ไม่ได้ ขาไม่ปกติ นั่นเห็นไหม หูดีฟังเอาสิเรื่องราว สิ่งที่มันดี สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เช่นฟังธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติสอนคนเรื่องเกิด เรื่องแก่ เรื่องเจ็บ เรื่องตาย เกิดจริง แก่จริง เจ็บจริง และก็ตายจริง ก่อนจะตาย เราควรทำความดีให้กับใคร ให้กับตัวเอง ฉันมีบุญพร้อมหรือยัง ชีวิตทั้งชีวิตเกิดมา ห้าสิบ ปี หกสิบ ปี บางคน เจ็ดสิบ ปี พร้อมหรือยัง บุญของตัวเองมากหรือยัง ถ้าตายแล้วมันได้เกิดเป็นมนุษย์อีก อาตมาว่ามันไม่น่ากลัวความตาย แต่ถ้าตายแล้วมันไม่ได้เกิดเป็นคนนะสิ ความตายจึงเป็นสิ่งที่น่ากลัว หลังความตายเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นเรามางานศพจึงมีสติสัมปชัญญะ ตั้งสติดีๆ สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจดีๆ ฟังพระท่านพูด ท่านพูดว่าอะไร มางานศพเพราะอะไร มางานศพแล้วได้อะไรกลับไปบ้าง ได้สติสิ เมื่อระลึกได้ ความตายมันเป็นเช่นนี้ อย่าประมาทสิ พระท่านบอก วันนี้ก็ได้ พรุ่งนี้ก็ได้ เราอาจจะนอนสงบแน่นิ่งเหมือนคนตายนี่ ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเรามีสติ มีสัมปชัญญะ ตั้งหลักดีๆ ว่าชีวิตนี้หลังความตาย ฉันได้ทำบุญไว้แล้ว ใส่บาตรทำทานทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมากมายก่ายกอง ในชีวิตที่ฉันเกิดมานี้ ฉันจะตายพรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่กลัวเพราะอะไรเพราะเรามีบุญ บุญที่เราทำไว้แล้วเราจะไปกลัวอะไร กลัวสิยังหวั่นๆอยู่ว่าเออบุญเราพอหรือยัง บุญเรามากพอหรือยังเผื่อเราตายวันนี้ วันพรุ่งนี้บุญเรามากหรือยังบุญเราพอหรือยังนั่น ตายไปพญายมเขาถามนะ ถ้าคนทำบุญมากๆไม่ได้เจอพญายมญาติโยม เราเท่านั้นเพราะถ้าไม่อยากเจอพญายมก็จงทำบุญมากๆแต่ถ้าทำบุญน้อยๆพญายมก็จะถาม ตอนเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ ก็ตอบพญายมไปดิพญายมเขารู้หมดนะ พญายมนี่เก่งนะ รู้ความเป็นไปของมนุษย์หมดเลย ใครทำอะไรไว้ที่ไหน พญายมรู้หมด ถ้าทำบุญน้อยๆพญายมก็จะถาม ถ้าทำบุญมากไม่ต้องพบพญายมไปเป็นเทวดาเลย ไปเป็นมนุษย์เลย แต่ถ้าทำบุญน้อยๆทำบาปด้วยอันนี้ต้องถามแล้ว พญายมจะถาม ตอนเป็นมนุษย์นี่ได้ทำบุญอะไรไว้ แล้วก็ตอบเข้าไปโอ้ยฉันใส่บาตรทุกวัน เข้าวัดทุกวันพระ ฟังเทศแทบทุกวันดีกับพ่อดีกับแม่ดีกับลูกดีกับผัว เลี้ยงดูพ่อเลี้ยงดูแม่ ไม่ให้ท่านลำบากนั่น พญายมถามแล้วก็ตอบเข้าไปอย่างนี้แต่ถ้าเราไม่มีอะไรจะตอบล่ะวัดก็ไม่เข้า พระเจ้าก็ไม่นบ ตอบพญายมไม่ได้อันนี้คือชีวิตหลังความตายนั่นแหละประโยชน์จากการมางานศพในวันนี้ เห็นไหม การตายมีอยู่สามระยะหนึ่ง ตายลัดคิว คือเด็กตายญาติโยม บางคน เกิดมาลืมตาดูโลกวันเดียว ตายมีไหม มี บางคนเกิดมาลืมตาดูโลก สิบเจ็ดปีสิบแปดปีกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ตาย ระยะการตายมีสามระยะหนึ่งตายลัดคิวคือเด็กตาย อันที่สองคือตายแซงคิวคนหนุ่มคนสาวตายแซงพ่อแซงแม่เลย พ่อแม่ยังไม่ตาย แต่ลูกสาวตาย พ่อแม่ยังไม่ตายลูกชายตายก่อน กำลังจะเรียนจบแพทย์ กระโดดตึกตายเมื่อเร็วๆนี้ ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนั่น พ่อเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล กำลังจะให้ลูกเรียนกับลูกกำลังเรียนจบแพทย์แล้วปีสุดท้ายแล้ว พ่อเป็นผู้อำนวยการด้วย ลูกต้องมาตายอันนี้เขาเรียกว่าตาย แซงคิวแซงคิวพ่อแซงคิวแม่ อันที่สามคือตายตามคิว เรียงคิวตายนะคืออายุไขตายหกสิบ เจ็ดสิบ ร้อยปีเพราะฉะนั้นหกสิบปีก็ตายเจ็ดสิบปีก็ตายแปดสิบปีก็ตายร้อยปีก็ตายเพราะมัจจุราชตามอยู่อย่าไปคิดว่าฉันเจ็ดสิบปีแล้วเลยตาย มัจจุราชไม่เชื่อหรอกมัจจุราชอย่ามาโกหกฉันเลยฉันตามเธออยู่ทุกๆวัน วันนี้ไม่เจอไม่เป็นไรพรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่เป็นไรนั่นแหละการได้การมางานศพจึงได้ประโยชน์เช่นนี้เอาศพเป็นครู เอาพวกเรานี้เป็นนักเรียน ครูใหญ่กำลังนอนอยู่ต่อหน้าเรานี้ ครูใหญ่เคยทำคุณงามความดีไว้เราเอาคุณงามความดีของครูใหญ่นั้นเป็นตัวอย่างน้อมหัวจิตหัวใจมาสู่จิตสู่ใจเรา นั่น ก็ได้ประโยชน์จากงานศพ ระยะเวลาการตายรูปแบบแห่งการตาย มีอยู่สามรูปแบบเหมือนกันหนึ่งตายอย่าง มีเกียรติ บางคนตายอย่างมีเกียรติญาติโยม ได้รับล้นกะได้รับพระราชทานเพลิงศพ บางคนมีเกียรติเป็นข้าราชการระดับปลัดกระทรวง ระดับรัฐมนตรี มีเกียรติ ให้พระราชทานเพลิงศพ อันนี้คือทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาติ อันที่สองตายอย่างสมเกียรติ คือชายชาติทหารปกป้องอริยอริยศัตรู ปกป้องชาติปกป้องแผ่นดินถ้าตายลงไปก็ข่มด้วย ธง ไตรรงค์อันนี้เขาเรียกว่าตายอย่างสมเกียรติ อันที่สามตายอย่างเสียเกียรติ มีไหมตายอย่างเสียเกียรติมี โจรตายขุนโจรตาย อยู่ก็ลำบาก ใจ จากไปเขาก็โล่งอกเพราะอะไร